โอเคครับผม โอเคครับ พบพ้อกันในคลิปที่สองนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว อ่า คลิปที่แล้วเป็นตะแกรงบนนะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงตัวล่างนะครับ ตะแกรงตัวล่างตัวนี้สิอยู่ ห้าหุนนะครับ ห้าหุนนะครับ หลายคนก็ว่าใส่ไปแล้วคือเก่านะครับ คือเก่า เปลืองลงคือเก่า เพราะว่าหยังนะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่งก็คือ ตะแกรงเรามันสั้นนะครับ สั้นแบบใดอ่ะ เดี๋ยวผมสิมาอธิบายให้ฟังนะครับ สั้นแบบใด เดี๋ยวผมสิมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเข้าใจหลักการทำงานของมันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงตัวล่างนะครับ ก็คือจากตัวบนนะครับ มันห่อนลงมานะครับ มันห่อนลงมามันก็ตกนี่นะครับ ตกลงนี่ ตัวนี้ก็มีหน้าที่นะครับ คัดแยกนะครับ สิ่งเจือปนนะครับ ข้าวนะครับ ข้าวเม็ดข้าวก็สิลงมาข้างล่าง คันมีฝุ่นมีหยังก็สิกระโดดกระโดดมานะครับ กระโดดมาตกลงสกรูสองนะครับเนาะ แล้วก็ขึ้นไปวนตู้ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตะแกรงห้าหุนนะครับ เป็นหยังจั่ง ผมเปลี่ยนออกนะครับ ก็คือว่านะครับ ตัวนี้ถามว่าข้าวสะอาดบ่นะครับ มันสะอาดนะครับ มันสะอาด ก็คือผมเปลี่ยนออกพร้อมกันกับตะแกรงตัวบนนะครับ ก็คือผมไล่ใหม่นะครับ คือ ไล่ใหม่ เซตระบบใหม่นะครับ พวกตะแกรงนะครับ เอ้าครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตะแกรงตัวล่างนี่ เป็นหยังนะครับ ใส่แล้ว ข้าวนะครับ มันยังบ่ค่อยสะอาดนะครับ หนึ่งนะครับที่เขาเฮ็ดขายกันเป็นพวกสแตนเลสนะครับเนาะ เป็นสแตนเลสหนึ่งมันมีขนาดนะครับ ขนาดก็คือว่า มันสั้นนะครับ สั้นเกินไปก็คือมัน มันบ่ มันบ่มาฮอดสกรูสองนะครับ ตัวนี้ก็คือในกรณีที่รถบ่ได้เปลี่ยนตะแกรงบนนะครับ ถ้าเปลี่ยนตะแกรงบนเราสิบ่เจอปัญหานี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนครบเซต ถ้าเรามาใส่แต่ตัวล่างนะครับ ตามเขาขายมานะครับ มันก็สิเจอปัญหานะครับ ข้าวบ่ค่อยสะอาดนะครับ ตัวนี้ก็คือมันครบเซตนะครับ ครบเซตก็คือตะแกรงบนตะแกรงล่างนะครับ ตะแกรงซิ่งเนาะ ว่าง่ายๆนะครับ ตัวนี้ผมก็ปล่อยอยู่นะครับเด้อ ตะแกรงล่างตัวนี้ห้าหุน มีราคานะครับพิเศษให้สำหรับ เอฟ ซี นะครับ ที่ อยากใส่นะครับก็ทักแชทนะครับ เข้ามาได้นะครับ ราคานะครับมาคุยกันหลังไมค์ดีกว่านะครับ คันผู้ใดสนใจนะครับ ตัวนี้ห้าหุน ตัวบนก็มีนะครับ ตัวบนก็เจ็ดหุนนะครับ ข้าวสะอาดนะครับ รับประกันนะครับ สาเหตุที่ผมถอดออกก็ไปเบิ่งในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือว่ามันยามเกี่ยวนาน้ำเนาะครับเนาะ มัน มันตะแกรงบนมันบ่สู้ตะแกรงเดิม บัดทีนี้ผมมาเปลี่ยนตัวบนบัดนี้ มาเปลี่ยนตัวบนใส่ตัวเดิม บัดนี้มาใส่ตัวล่างใส่ตัวนี้ บัดทีนี้มันก็แพ้กันนะครับ มันก็บ่จบ ข้าวมันก็บ่สะอาดนะครับ อ่า นะครับ บัดทีนี้ผมก็มาไล่หาไล่หาไปเรื่อยๆ บัดนี้มันก็จบแล้วนะครับ ก็เลยสิปล่อยชุดนี้นะครับ สำหรับ พื้นที่ใดนะครับที่บ่ค่อยมีนาน้ำนะครับ แนะนำเลยนะครับ ข้าวสะอาดนะครับ ชุดนี้นะครับ ข้าวสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สิบอกวิธีการไล่นำเนาะครับเนาะวิธีการไล่ ว่าไล่ไล่จั่งใดข้าวสิบ่ออกนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับตะแกรงตัวล่างนะครับ การคันเว้าถึงนะครับก็ผมแนะนำนะครับบ่ให้เกินห้าหุนนะครับเต็มที่บ่ให้เกินห้าหุนครับ น้อยแรงนะครับน้อยแรงมันสิเกิดหยังขึ้นบัดทีนี้บัดทีนี้ข้าวข้าวนะครับมันก็สิลง ลงไปขึ้นถังได้ช้านะครับ มันลงไปขึ้นถังได้ช้าบัดทีนี้ ตัวบนนะครับมันก็มีหน้าที่ร่อนไปบัดทีนี้ข้าวขึ้นถังได้ช้านะครับ มันก็มากองกันอยู่นี่นะครับ กองกันอยู่นี่มันก็บ่ไปไสครับข้าว มันก็ตกลงมาสกรูสองเข้าสกรูสองเข้าวนเป่าเล่นอยู่นั่นล่ะครับ เขาแต่ข้าวบ่ออกดากครับถ้าพัดลมเราบ่แรงนะครับ นี่นะครับ ก็คือตะแกรงตัวนี้ ก็ตามที่เว้าไปเนาะครับเนาะก็ ข้าวมันก็สะอาดอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็สิขายนะครับกับตะแกรงตัวนั้น ขายเป็นคู่เลยก็ได้นะครับท่านใดที่สนใจก็ ลองทักแชตนะครับมาสอบถามเบิ่งได้นะครับมีชุดเดียวนะครับมาก่อนได้ก่อนครับโอนก่อนได้ก่อน ผู้ใดว่านะครับผม บ่แบบว่า บ่ส่งจั่งซี้นะครับ ให้ไปเบิ่งดีดีนะครับไปสำรวจโปรไฟล์อิหยังเบิ่งดีดีนะครับผมขายถูกนะครับ ขายถูกนะครับขายราคาโจรนะครับบัดทีนี้บ่มีคนหาญโอน มีเจ้าหนึ่งบ่เพิ่นโอนตอนนั้นสเตอร์เนาะสเตอร์ใหม่ใหม่นี่ล่ะถอดออกจากรถนี่ล่ะ ผมเปิดไปอยู่ เก้าร้อยบ่เพิ่นต่อแปดร้อยได้บ่อ้ายผมก็แปดร้อยผมก็ส่งให้เลยนะครับ บัดทีนี้คนที่ บ่หาญโอนเพิ่นว่าโอ๊ยผมเสียดายเสียดายจั่งใดเนาะ ยามมาเม้นผมมาเม้นโอ๊ย ผมก็ปวดหัวจะปวดนำเลยล่ะครับมื้อนั้น ก็เลย ปล่อยไปแล้วครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ก็มีตะแกรงนะครับมีตะแกรง ตะแกรงซิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดตะแกรงซิ่งนะครับก็พอได้นะครับ ดี ซี เจ็ดสิบใส่ได้เลยนะครับ ก็ทักแชทนะครับมาสอบถามราคาได้นะครับ เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับสนใจทักแชทหลังไมค์นะครับโอเคครับผมครับมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม YouTube ครับ ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ